สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับมื้อนี้กับบ่าวโชคกับมาสวนคือเก่านะครับ พี่น้องกับมื้อนี้ก็จะมานี่ครับตัด กอที่เลี้ยวเห็นอยู่นี่แหละครับก็สุดยอดของความแน่นนะครับสำหรับกอไผ่นะครับ ผมก็จะใส่ เลื่อยตัวนี้นะครับในการตัด นะครับก็สิใส่เลื่อยตัวนี้คือเก่า นี่ครับผมก็ติดตามรับชมนะครับ พี่น้องก็ เบิ่งว่ามื้อนี้อากาศก็รู้สึกว่าจะครึ้มจักหน่อย ฝนจะตกก่อนหรือเปล่านะครับก็ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับโอ้ปุ๋ยหล่มเลยครับพี่น้องเอามาเมื่อวานนี้นะครับตั้งไว้เสามาหล่มแล้วครับ กะปุ๋ยก็จะเอามาไว้ใส่นี่แหละครับพี่น้อง ก็เริ่มงานเลยนะครับ พี่น้องครับอันดับแรกก็ถอดสายก่อนละครับ ท่อน้ำนี่ต่อไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ทันได้ใส่เก่านะครับ เบิ่งแล้วก็หลายลำอยู่นะครับเนี่ยบ่ต่ำกว่าเกือบยี่สิบนะครับที่ตัดออกมื้อนี้ครับ แต่ตัวนี้จะเอาไว้ก่อนนี่ครับ เอามาช่ำกำลังดีนะครับนี่ เกิดรากอากาศแล้วครับพี่น้อง ครับกระถอดสักก่อนนะครับ จะได้บ่เกิดความเสียหายนะครับพี่น้อง ครับตัวนี้ก็ที่ ที่ตัดแบบนี้ก็คือนี่ครับ อยากได้แหนงนะครับพี่น้องอยากได้แหนง ให้เป็นลักษณะนี้ครับ ผมก็จะเอา ผมก็จะเอาไว้เป็นกาบบักเผานะครับ เอาเอาตุ่มมามัดเลยนะครับ พี่น้อง ก็จะเป็นการอ่า เป็นการตอนคล้ายๆตอนแหละครับ เวลานั้นก็เวลามันเกิดรากเข้ามาในตุ่มนะครับ ผมก็จะตัดเลย ตัดส่งขายให้ผู้พี่ผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็หรือเอาไปขยายเองนะครับ พี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะผมก็จะตัดประมาณนี้แหละครับ ให้เกิดขึ้นมาใหม่หนึ่งสองสามนี่ครับ ได้แล้วครับสามแหนงนี่ครับ เอาไว้ตอนนะครับพี่น้อง หนึ่งต้นนะครับพี่น้อง หนึ่งต้นแล้วหนึ่งลำ ครับนี่ครับลำนี้อยู่นอกนะครับ พี่น้อง อยู่นอกก็เอาก้อนเลยครับเนี่ย ตัดออกก้อนเลยครับลำนี้ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ถือว่าเป็นของดีเลยครับนี่ นะครับ เลยเอาไปช่ำ เลยเอาไปชำได้นะครับ ครับครับ ชำได้ครับ ครับต่อไปการล่ำนี้ครับพี่น้อง ก็เบิ้งไปเรื่อยๆนะครับ เบิ้งตามไล่ของ หากิ่งนะครับ ก็จะตัดต้นนี้นะครับบัดนี้ ครับก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีจ้าเจ็ดสี่นะครับโอปอตอนนี้ก็มาเนื่องจากว่าเมื่อนี้เพิ่นจะมาลงดินแม่นบ่
ดีจ้า แม่นจ้ามื้อนี้เพิ่นจะมาลงดินให้
มาลงดินครับผมที่นี่ผมตัดไว้หลายนะครับนี่ครับ แต่พอดีผมตัดไผ่ไว้หลายนะครับกันย่านเขี้ยบ่ทันก็เลยแม่บ้านเพิ่นเลยมาซอยนะครับ นี่ครับดินก็จะลงมองนี้แล้วครับนี่มองต่ำๆนะครับ ผมอาจจะเคลียร์กอไผ่ที่ตัดใบนะครับ ครับที่ตัดไปก็หลายเติบนะครับประมาณสิบกว่าลำ ประมาณนี้ครับ ก็เหลืออีกน้อยๆนะครับแต่ว่าดินเมื่อนี้เพิ่นเอาดินมาลงนะครับก็เลย ต้องเคลียร์พื้นที่ให้เพิ่นก่อนนะครับ ครับช่วงที่รอรถกับบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับ เฮาก็ ตัดไปเลยนะครับพี่น้อง วางแผนดีๆนะครับ วางแผนการตัดนะครับพี่น้อง โอ้ลำไงครับอันนี้ ลำไงลำเงาเลย ครับก็ฉีกบินก่อนนะครับสองเที่ยวแล้วนะครับ ครับลงมาทุกเที่ยวก็ต้องฉีกบินนะครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ลงดินเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆนะครับชม ทางเปลี่ยนกว่าเก่าครับพี่น้อง ครับนี่ก็จะเป็น บริเวณที่ถมตอนนี้นะครับ ผมก็ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็สะดวกสบายกว่าเก่านะครับพี่น้อง นี่ครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ตรงนี้คู่สามือกวนก็จะ มีแต่เศษทุกอย่างนะครับพี่น้องสายยาง เศษหญ้าเศษปูน ต่างๆนะครับเพิ่นดันมาไว้นะครับผมก็มาถมแบบนี้เลยครับ นี่ก็เป็นคู่สานะครับมองนี้ก็ สามารถปลูกของได้เพิ่มเติมนะครับพี่น้องครับ มองนี้เนาะครับเนาะ ครับจากการเบิ่งระดับน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลลงมานี่แหละครับช่วงกลางนะครับพี่น้อง นี่ครับช่วงกลาง นี่ครับมองนี้ผมก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ มองนี้ก็จะเป็นร่องนะครับ ก็ต้องมาเคลียร์เนี่ยจังหน่อยนะครับพี่น้องมองนี้ก็ เคลียร์นิดนึงเป็นทางน้ำไหลลงนะครับพี่น้อง มองนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาครับ ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นดินที่เหลือนะครับก็จะเอาเขา ต้นไผ่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะถมลงแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ครับสาวเขียวก็เก็บเศษนะครับ เมื่อนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็จะขอจบไว้เพียงส่ำนี้แหละครับเมื่อนี้ก็ พาพี่พาน้องมาตัดนี่แหละครับตอนต้นนี้แหละครับแต่ว่าก็บ่แล้ว เพราะว่ามีการลงดินสะก่อนนะครับ ก็มื้ออื่นก็จะได้มาเฮ็ดต่อนะครับแล้วก็ จะเอาดินมองนี้แหล้วครับพี่น้องดินที่ผมสเปรย์ไว้แล้วนะครับนี่ครับก็จะเอาลงเลยนะครับ ครับกับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมครับสาวเขียวบ่าวโชคนะครับ โอปอครับเจสซี่ก็ผ้า ผ้ากลับไปก่อนแล้วนะครับพี่น้องครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสาวเขียวกับเมยคือกันล่ะครับมื้อนี้ครับ ครับขอบคุณครับกลับไปพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ อาจจะขอกลับบ้านนะครับไป กินข้าวกินน้ำแล้วก็ตัดคลิปนะครับพี่น้องลงให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม